ห้วยคุนะครับแล้วก็
พูดมาแล้วนะครับ
อ่าฟ้าไทยงาม
ฟ้าได้งามมาแล้วครับ
แล้วตรงโน้นตรงโน้นรู้สึกจะเป็นกิ่งนาแดงหรือเปล่านะครับ
ครับสามหมู่บ้านเลยนะครับเนาะ
ครับผมสามหมู่บ้านอยู่นะครับบ้านห้วยหานนะครับ
เอาอยู่นะอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง ครับสำหรับแม่บ้านบ้านห้วยหานที่ถ้าพร้อมแล้วส่งซิกนิดหนึ่งแสดงว่าต้องรอคนที่หน้าตาดีอยู่แน่นอนเลยนะครับผม
เจ้าเจ้าเท่าไหร่นะนายอ่ะ
แม่บ้านบ้านห้วยหานกระซิบมาทางใจผมบอกว่า ถ้าซองมันไม่ถึงพันนะ ไม่อยากจะแสดงนะครับ ขออนุญาตแซวเล่นนิดหนึ่งครับ
รองเท้ามีเกมที่แล้วก็ต่อไปหนึ่งชุดครับ
อ๋อมีสองชุดแล้วครับขอบคุณครับอาจารย์ครับผมครับผมครับ
ปีห้าพันห้าไม่รู้หมดเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะเต็มเลยวันนี้นะครับปีนี้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่หารจะเต็มมากครับต้องขอบคุณท่านที่
หมู่บ้านอื่นนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมการแสดงของแม่บ้านบ้านห้วยหานนี่ก็กำลังเตรียมตัวอยู่นิดหนึ่งครับท่านใดอยากจะดูความสวยนะครับ
ครับผม อ่าได้จอตู้ตัวตู้รู้นะอ่ะอ่าแต่ฉีน้องมั่วเป๊ะทีมคืออ๋อ อ่าจอคณะกรรมการเนี่ยเนี่ยหลอมว่าตัวตู้รู้ตรงไหนเนาะ
ท่าน
อ่า
ของบ้านห้วยหานนะครับโอกาสนี้ แขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านปรบมือต้อนรับการแสดงของแม่บ้านบ้านห้วยหานด้วยครับ
ถ้าถ้าเสร็จจาก ระบำชุดนี้เชิญชวนการทำลูกข่างนะครับเตรียมตัวมาครับครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
อ่า อ่าถ้าเต่านะถ้าเต่าเราจ่อหัวตู้ตัวตู้รู้หัวต่อรู้แต่เทียนเราตั้งชอบมาไปยกก่อนได้จ่อตู้ตัวตู้รู้หรอปีตัวตู้รู้หรอนะมาเยอะเลยเยอะเลยตีตัวตอบก้ามาพอปงเชียร์ละต้องขอไอเดียไปชาเต่าเราเนี้ละหรอมาเยอะเลยเราได้จ่อตู้ตัวตู้รู้ในบ้าก่อนที่หรออีเนี่ยหลังจากทุกการทะลุชั่วเราเหรอเจนี่จะหายเงาต่อเขาตื่นนี่อ่าก่อนที่เราบ้าตัวไหนเนาะทุกการแสดงเราตาจะไปอยู่อ่ะมาเอเจนี่เราที่ตือตัวตู้รู้เราหน่อยนอหน่อยนะ
ครับขออภัยด้วยที่กราบขออภัยด้วยนะครับผม
ลูกข่างลูกข่างมีห้าครับตอนนี้ห้าทีมครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า เหลืออีกสองบ้าน
อ่าแต่ทีนั้นถั่วอ๋อลูกดอนะอยากคุณเป้าเดียถั่วลูกดอตื่นเที่ยวลูกดอตื่น
ครับเนื่องด้วยเวลาพร้อมกรรมการพร้อมนะครับหมู่บ้านไหนที่ยังมาที่หลังก็ไม่เป็นไร
อ่าตัวตัวเป้าลูกดอเหรอตัวเป้าลูกดอถั่วลูกดอเพื่อมาถึงเป้าลูกดอถั่วลูกดอตื่น
เริ่มได้เลยนะครับ
มาในบ้านก่อนที่เราไอ้เรื่องของเราเป้ก่อนนี่อ่าพี่บัว นี่จอตู้รู้พี่บัวนี่จอตู้ลูกนะ
ช่องเจ็ดสีช่องสามช่องต่างๆนะครับไลฟ์สดให้พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศต่างอำเภอต่างจังหวัดหรืออยู่ที่กรุงเทพได้ นะรับชมได้เลยนะครับ
ครับผมต่อไป ลูกข่างมีเจ็ดทีมครับตอนนี้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า